ตอนนี้ วุ่นวายมาก ตอนนี้พี่จริงกำลังหลับอยู่ ตอนนี้พี่จริงกำลังหลับอยู่ เราจะไปปลุกพี่จริงกันเพราะว่าพี่จริงไม่ยอมตื่น หนูปลุกหลายรอบมากพี่จริงไม่ตื่นทุกคน เราจะไปปลุกพี่จริงกัน พี่จริงไม่ยอมตื่นนอน หนูปลุกพี่จริงหลายรอบมากพี่จริงไม่ตื่นนอน เพราะฉะนั้นเราจะพาทุกคนไปปลุกพี่จริงกันค่ะ อันนี้ดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล หนูไลฟ์อยู่นะ ตื่น2 ทุ่มแล้ว
ไม่อ่ะ
ตื่น ถ้าพี่จริงไม่ตื่นหนูจะนอนทับตรงนี้เลย ลูก2 ทุ่มแล้ว คือหนูจะบอกทุกคนว่าเนี่ยคนหนูตั้งชื่ออะไรมาปลุกพี่จริงคนดู 440 ดู
ฮะ
มาดู ทุกคนพี่จริงไม่ยอมตื่นนอน
ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะ
ไม่จะไม่ยอมตื่นนอนทุกคนพี่จริงไม่ยอมตื่นนอนพี่จริงไม่ยอมตื่นนอน
แกไม่ตื่นนะ
ทุกคนคือหนูที่หนูจะให้ทุกคนมาปลุกเพราะว่าพี่จริงมีซ้อม แต่พี่จริงไม่ยอมตื่น ทำไมตาดำกัน
โอ้โหไม่น่าถาม
ทุกคนพี่จริงไม่ยอมตื่นนอนพี่จริงไม่ยอมตื่นนอน
เออ ใช่
พี่จริงไม่ยอมตื่นนอนคนดู480
มาดูอะไรกัน
พี่จริงไม่ยอมตื่นนอนนะทุกคน ลูก ลูกได้เวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บต้องไปซ้อมแล้วพี่จริงไม่ตื่น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือจริงๆจะให้นอนต่อก็ได้แหละแต่ว่าพี่เนี้ยพี่จริงอะไม่อยู่กับหนูเลยพี่จริงตื่นเช้าใช่ไหมล่ะพี่จริงก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ทิ้งหนูอยู่หอคนเดียวแล้วปรากฏพี่จริงกลับมาพอพี่จริงกลับมาพี่จริงก็ไม่ยอมเล่นเกมกับหนูแล้วก็หลับทิ้งหนูด้วยอะ
ก็พี่ไปบำรุงหน้าพี่ไปไหนอ่ะ นี่หน้าสวยเลย
มีคนกำลังทำสวยมา สวยยังคะ
สวยแล้วหน้าใส <laughs> ไปดูผ้ายังอ่ะ
ไม่เราต้องไปดูผ้าด้วยนะ
ไปดูผ้าปะ
ตื่นก่อนตื่น แล้วเอาเขาขึ้นไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไลฟ์ยังไงเอาขึ้นไปได้ไงไลฟ์ยังไงทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
ก็เพิ่งเปิดไง
อ๋อ
โอเคทุกคน พี่จริงตื่นแล้วพี่จริงต้องไปซักผ้าเพราะว่าหนูจะไปให้พี่จริงซักผ้า
ตอนแรกก็นึกว่าเพลินซักเอ๊ะมันก็สบายใจแล้วซักไม่เป็น
หนูซักผ้าไม่เป็นค่ะพี่จริงซักผ้าให้หนูด้วยหนูจะขึ้นไปอวดให้ทุกคนดู
สบายใจมากเดี๋ยวหนูซักให้พี่
ต้องเงียบๆคนอื่นตกใจ
มันเป็นฝ้าเลย มันเป็นฝ้าเลยแว่นอะ
เดี๋ยวคนอื่นตกใจแล้วก็จะหาว่าเราเป็นบ้า
มองไม่เห็นเลย
เขาบอกหาพี่จริงซักผ้า
มันดูน่าตกใจ ดูว่าซักเป็น
พี่จริงซักผ้าให้หนูด้วยทุกคนเพราะว่าหนูซักไม่เป็นน่ะแต่ว่าหนูก็ให้พี่จริงใช้น้ำยาซักผ้านะ
พี่มองไม่เห็นเลย
อุ้ยลมแรงมาก มันไม่มีไฟเอาโทรศัพท์มาไหมยืมแฟลชหน่อยได้ไหม เรื่องทุกคนอยู่ในความมืดแป๊บ พาสมา นี่ดูผลงานการซักผ้าของหนูกับพี่จริงเอง
หอมแล้ว อันไหนเครื่องอบอ่ะ
มันผีเลย
อันเล่นเล่นจนจะแก่ อันเล่นเล่นจนจะแก่ ปลุกไว้ไง
อะไรอ่ะ
โอ้ ย อันไหนเครื่องอบอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้ยระวัง
อันไหนคือเครื่องอบอ่ะ
อันนี้แต่เขาอบอยู่ไม่ใช่เครื่องอบมาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมันลื่นอ่ะ
ทุกคนเกิดความวุ่นวายมาก
อันนี้ใช่ไหม
หนูช่วยซักผ้าหรอไม่ใช่หนูมาเป็นกำลังใจให้พี่จริงซักผ้า
มาใครคะ
ผ้าหนูเอง <laughs> ไม่ผ้าของทั้งสองคน
จ้ะ
แค่ของหนูเยอะกว่านิดหน่อย
ให้หน่อย
นิดหน่อยเอง อุ้ยเหมือนผีเลยอ่ะพอเอาแบบดู เสียงนาฬิกาปลุกแบบเฟี้ยวเกินอ่ะ
ตกกันแล้ว
นี่มันใช้ได้จริงปะเนี่ยทำไมเครื่องมันไม่เปิดอ่ะ
ไม่ได้เปิดหรือเปล่า
ต้องกดเปิดก่อนเหรอ จะ
เนี่ย
ใช้กับตันซักผ้า
ไม่มีที่ไหนละ
ไม่ใช่ละมีแต่วงนี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวคนที่ใครก็รู้จะมาช่วยซักผ้าหรอก เฮ้ยจะบอกว่าเรื่องกูกูใช่ไหม คือเมื่อคืนพี่จริงนอนไม่หลับ
อ๋อ พี่บอกไงแล้ว
บอกไปแล้วเหรอ
บอกว่าเจอเฉยๆไปเจออุบัติเหตุ
น่ากลัวมาก
ด้วยความที่อยากรู้
เออแล้วคืออะไรรู้ปะชีก็กลัวใช่ไหมกลัวนอนไม่หลับทำยังไงดีแต่ด้วยความที่เขาว่าอยากรู้เขาก็ไป search ข่าวแล้วสรุปเป็นยังไงคะ พอรู้ความจริงปุ๊บโอ้ไม่หลับทั้งคืนเลยทีเนี้ยโธ่คือ
ก็คือ
search ทำไมไม่เข้าใจ อบชั่วโมงเลยเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งอะปกติอะ
น่าจะมันเริ่มหรือยัง
เริ่มละเริ่มละ
<laughs> เอ้ยทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อกี้มาซักผ้าใช่ปะแล้วคือหนูก็กดซักเสร็จแบบพี่จริงกดซักเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วพวกหนูก็เดินลงไปเลยแบบไม่ได้เช็คว่าเครื่องมันทำงานหรือยังสรุปคือกลับขึ้นมาดูชั่วโมงนึงกลับขึ้นมาดูมันยังไม่ได้เริ่มซัก
ลองเลื่อนลองเลื่อน
แล้วคือเนี่ยต้องพึ่งมาได้อีกรอบเพราะว่ากูต้องกดซักเอ้ย
เอ้ย
หนูต้องกดซักไหม
ตอนแรกกดไม่ติดต้องทุบ
ใช่ คือเซ็งมากอ่ะจริงๆตอนนี้เราควรซักผ้าเสร็จแล้ว
ขี่กันปะ เว้ยสักพัก
อุ้ยพี่ลิงมาไหมนี่เร็ว
เพิ่งกลับมาเหรอ ใช่เพิ่งกลับมา อ๋อร้อนมากอ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
อายามาเซียว โอเค ให้พี่หลิงไปพักดีกว่า
ใช่ให้พี่พักดีกว่า
นี่น่านะคะ
อ้าวในวันนี้ไม่แต่งหน้าไม่ใช่เหรอ อาบน้ำแป๊บนึง
คือไลฟ์นี้หลุดมากแบบหน้าอุบาทว่าก แต่เราอาจจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เราแบบเราเลียวไง
อ๋อ ทุกคนเห็นหน้าเราหมด
ใช่เหรอ
อาบน้ำแล้วใช่ปะ
เออหนูเปลี่ยนผ้าปู
ไหนดูห้องน้ำหน่อยสิ
สะอาดปะเฮ้ยทุกคนหนูล้างห้องน้ำทุกคนหนูล้างห้องน้ำดีใจปะหนูล้างห้องน้ำ
ของจริงล่ะ
สะอาดไหม
สะอาดสะอาดเลย เย้ เอาเรื่องจัด
พี่จริงเลี้ยงมากับมือ นี่ ป่าจริงๆจริงๆตอนหนูล้างห้องน้ำพี่จริงหลับ เห็นไหมพี่จริงอ่ะไม่เล่นเกมกับหนูเลยทุกคนหนูขอให้พี่จริงเล่นเกมด้วยพี่จริงก็ไม่เล่น
นี่เล่นนะเกมไอ้มาร์คเลย
เมิร์ดค่ะ
เออ
<laughs> คือพี่จริงอ่านคำว่า merge เป็นคำว่ามาร์กี้
เรามันก็อ่านแม็กกี้อีกรอบนึง
คือหนูงงมากอะอะไรไม่รู้ชีวิตนี้ ไม่เอาอะไรแล้ว นี่อันนี้เขาบอกทำอะไรทำเป็นคนดีก็พอ
ถูก
<laughs>
คนดีก็พอ อาบน้ำดีกว่า
ความภาคภูมิใจของพี่
เหลือซักผ้า
ใช่เดี๋ยวสภาพจะไปซ้อมนะทุกคนคือหนูมาไลฟ์ก่อนซ้อมเพราะว่า ไม่มีอะไรทำไง หนูก็มาไลฟ์แบบทุกคน
หลับ <laughs> ทำไมไม่หลับมาลูก
ทุกคนเบื่อหมายถึงไม่ใช่ทุกคนหนูเบื่อ นี่ทุกคนพี่จริงตื่นแล้วมันเราเสร็จภารกิจแล้วไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
ตั้งชื่อปกไว้ว่าอะไรนะ
จำไม่ได้อะแล้วชื่อว่าอะไรวะ วิชาภาษาจริงๆ101นี่มีคนตั้ง <laughs> มีคนตั้งชื่อแอปว่า General Change ด้วยอะพี่จริง
โอ้ย แพ้
แล้วเป็นหนูจะให้ดูหนังสือที่หนูอ่าน คือหนูอ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม แล้วข้างในเนื้อหามันมีแต่ คือมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยใช่ปะ แล้วหนูก็เลยว่าให้พี่จริงมาช่วยสอนหนู <laughs> คืออยู่อย่างแค่นี้
เหรอ
ด่ามาเลยก็ได้โถเอ้ย คือจะพิมพ์ใส่ทำไม
อ๋ออ๋อนึกว่าอยู่ไกลกันเลยโทษโทษ ชื่อปกไลฟ์แบบ
ชื่ออะไรว่าอะไร
มาช่วยกันปลูกพี่จริงหน่อยค่ะ อีโมจิร้องไห้เลยนะ
<laughs>
พี่จะปลูกยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็พี่จริงไม่ยอมตื่นอ่ะ
โอ้โห
นี่พี่จริงมาโชว์อ่านภาษาอังกฤษเหรอ มีแต่คนอยากดูเนี่ยเขาคอมเมนต์อุ้ยไหนไหนให้พี่จริงสอนหน่อยมา ขอสักบรรทัด
แม่เนี่ยเหมือนมาเนี่ย
ให้แฟน <laughs> ขอสักบรรทัดให้แฟนคลับได้ภูมิใจ
ไม่เอาหน้านี้ดิวันนั้นที่ไม่เรียนหน้านี้
อ่ะ แล้ววันนั้นพี่เรียนอะไร
วันที่เรียนหน้าไหนอะไรนะ information อะไรนะ
วันนั้นมันจำไม่ได้แล้วเราสุ่มไม่เราสุ่มเราสุ่มเราสุ่ม เอาหน้านี้เลย
ยากไป
เออ
โอ้ยากอีก นี่นี่นี่
ไม่เหมือนกันอ่ะ
wo choice
อะไรนะ
wo choice
word word word
word word word choice word choice เออนั่นแหละ
คือ จะว่าว่ะ
มันคือวิชาอะไรอ่ะ
มันคือ ILA
คือเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เขาเรียนอะไรแบบนี้เหรอ
yes มัน hard มากมากมัน so fun
Modify ideas
มัน so hard ไหนไหนไหน
modify idea
นี
แต่
่ ไม่อย่าอ่านแต่หัวข้อดิอ่านเนื้อหาด้วย
Modify our words and paraphrase
ไม่ไม่ใช่
used to add descriptive detail ไปอาบน้ำดีกว่าไปไปไปเรียนหนังสือไป
อาจจะต้องเปลี่ยนภาษา
ไม่พี่เรียนมาเยอะแล้ว
เรียนมาเยอะแล้ว อ๋อ โอเค โอเค
โอเค
โอเค <laughs> มีคนตอบว่า yeah <laughs> ตลก
ว่า
ตลก ใช่เดี๋ยวหนูจะสอนให้พี่จริง speak English
ไม่เอาน้ำนะ
โอเคปะ ว่าพี่จริงเอานะและไม่สนุกเลย skill ภาษาอังกฤษพอๆกับพี่จริง สำเนียง Aussie น่าจะหนูจะสอนให้พี่จริงพูดภาษา English พี่จริงจะได้เก่งๆ แล้วพี่จริงก็จะสอนจีนให้หนู ใช่ เลี้ยงเพลิน10คนตายแน่ๆเมื่อกี้ก็จะมีคนนอนทับพี่จริง10คนนะถ้ามี เราก็ ให้เพลินอ่านภาษาจีนบ้าง อย่าไปบอกพี่จริงนะ เดี๋ยวเขาให้หนูอ่านจริง อ่านไม่ออก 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 ไม่ออก อ่านไม่ออก น้องภาษาจริงๆ ภาษาอังกฤษจริงๆสอนน้องเพลินตอบ จริงๆเลี้ยงน้องเพลินตอบแทน ใช่ เรา คบเราเรียกว่าอะไรนะ มีความสัมพันธ์กันแบบ หวังผลค่ะ มีผลมีอ๋อเรา คบกันแบบผลประโยชน์ ถ้าไม่มีผลประโยชน์เราไม่คบ ไม่ใช่นะพูดเล่นพูดเล่น สรุปได้กินของหวานหรือยัง ไม่ได้กิน เพราะว่าทุกที่มันปิดหมดแล้ว ตอนนั้นมันดึกแล้วค่ะ หนูก็เลยแบบอดกินของหวานไปเลย เฮ้ย พี่จริงพี่พลอยากอ่านจีนเอ้ยพี่จริงเข้าห้องน้ำพี่จริงไม่ได้มาอ่านหรอก เอ๊ะ หรือพี่จริงดูไลฟ์อยู่ ไม่หรอกมั้ง คบกันเพราะว่าเราคบกันแบบผลประโยชน์ โอ้ยทุกคนไปแล้วดีกว่า คือจะให้ทุกคนมาช่วยปลุกพี่จริงแค่นี้แหละ งงไหม ค่อนข้างงงตัวเอง ก็พี่จริง คือถ้าสมมติว่าหนูไม่ไลฟ์ใช่ไหมว่าพี่จริงไม่ตื่น ตื่นยาก ตื่นยากจริง ชีให้นิมบีเคเฝ้ามองคุณอยู่ จะไปไหนแล้วจะต้องไปซ้อม เพราะว่าหนูมีซ้อม <gasps> เดี๋ยวก็จะต้องลงไปแล้ว ตื่นยากเหมือนน้องเพลเลยใช่ไหม พี่จริงตื่นยากกว่าเยอะ โอเค ไปแล้วดีกว่าทุกคน ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบแล้วกัน ก็อยากไลฟ์นะ แต่มันไม่มีเวลาแล้วอะมันจะต้องไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ไลฟ์พรุ่งนี้ก็ได้ ไลฟ์พรุ่งนี้ดีกว่า โอเค หนูมาไลฟ์พรุ่งนี้แล้วกันทุกคน มาไลฟ์กี่โมงดี ไม่รู้ดึกๆ ซ้อมเสร็จเที่ยงคืนแน่เลย เอาไม่รู้ ถ้าหนูซ้อมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูมาแล้วกัน มาดูหนูด้วยล่ะ บาย ด้วยปัญหาสุขภาพ no ไม่ได้ <laughs> ไปแล้ว